บริวาร เป็นไพ่วัว หมายถึงการเดินทาง พาหนะ อายุพาหลงป่าสับสนวุ่นวาย เดชอยากมีเดชอำนาจหน้าที่ก็ให้สวดมนต์มีพลัง สี ก็จะมีสติปัญญา มูละการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ดี ตะเกียงวิเศษ อุตสาหะการงาน พระแม่อุมาปางกาลีเนี่ย เลือกแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชะตาชีวิต มนตรีที่พึ่งพิง ตกแพะ ช่วงระยะนี้ต้องพึ่งตนเองก่อนอย่าไว้ใจใคร อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น การี พระอาทิตย์ไพ่นำโชคระยะนี้ยังไม่มีโชค สรุปให้เดินสายกลางทุกอย่างก็จะดีขึ้น ให้โชคดีนะครับ